ความลับที่ไม่มีใครรู้มาก่อน คนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ หรือว่าลายมือกากบาทตรงฝ่ามือนั่นเองครับ ระวังเตือน มีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับคนลายมือกากบาท เรื่องความลับที่บางคนอาจไม่รู้คือว่า คนลายมือกากบาทนั้นมีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ มีจิตใจที่กล้าตัดสินใจเวลาฉุกเฉิน เวลาที่จำเป็นที่จะต้องตัดสินใจจริงๆ ท่านอาจจะดูว่าคนลายมือกากบาทนั้นเป็นคนไม่ค่อยกล้ากล้ากล้ากลัวกลัว เขาเรียกว่าคิดเยอะเกินไป แต่พอบทที่เขาจำเป็นที่จะต้องใช้ ใช้สติปัญญาหรือว่าใช้กำลัง ก็จะผ่านพ้นไปอย่างดีที่สุด โดดเด่นเป็นอย่างมาก นี่คือความลับอย่างหนึ่ง ที่คุณคุณอาจจะไม่รู้ นี่คือลักษณะของคนลายมือกากบาท บางคนอาจจะบอกว่าคนลายมือกากบาท จริงเหรอว่าเป็นคนใจถึง เด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เห็นเขากลัวจะตาย เจออะไรก็วิ่ง เจออะไรก็หนี ท่านอย่าคิดว่าเขาหนี บอกได้เลยว่านี่คือความลับเลยนะครับ ความลับของคนลายมือกากบาท คือเป็นคนช่างคิดจินตนาการถึงอนาคต คิดไปแล้วว่าเราไปจะทะเลาะเบาะแว้งหรือไปเสียเวลากับเรื่องพวกนี้ทำไม เขาเป็นคนช่างคิด ดวงชะตาเขาเป็นผู้นำ จิตใจห้าวหาญเด็ดเดี่ยว ทำอะไรจะคิดการไกล และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาเหมือนกับคนที่ดูชีวิตธรรมดามาก ลักษณะเป็นอย่างนี้เกือบทุกราย ดูเหมือนชีวิตธรรมดา แต่ในใจ จินตนาการโดดเด่นเป็นอย่างมาก ถ้าแต่งเป็นหนังเรื่องราวนี่ออกมาเป็นหนังได้เลยครับ เป็นซีรีส์ได้เลย เขามีจินตนาการที่โดดเด่น ความรักที่ละมุนละไม เขาเรียกว่ามีความต้องการทางเพศสูง เพราะว่าเป็นคนจินตนาการสูงนั่นเอง ต้องการคู่รักในลักษณะนี้ ต้องสวย ต้องโดดเด่น ต้องดูดี ต้องหล่อ ต้องร่ำรวย ถูกใจสเปค คนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ และบุคคลคนนี้เป็นคนรักใครรักจริง รักเพื่อนจริง แต่บทที่จะทะเลาะกันแล้ว จะมองหน้ากันไม่ติดเลย ไม่เอาใครเลยนะครับ รักก็รักจริง แต่บทไม่เอาก็คือไม่เอาใครเลย ดวงชะตาของคนลายมือกากบาทความลับของเขาคือมีความลับเกี่ยวกับเรื่องลึกลับ เรื่องลึกลับอาจจะซ่อนเร้นอยู่มากมาย แต่ว่าเชื่อได้เลยว่าคนลายมือกากบาทคนนี้ จะเป็นคนที่ไม่ยอมรับความจริงเป็นอันขาด ต่อให้เขาเห็นกับตาเลยนะครับผม ให้เขาเห็นผีจ๋าจะกับตา เขาก็จะบอกว่าอันนี้ตาฝาด อันนี้ไม่เป็นจริง คิดมากไปเอง เลอะเทอะ นี่คือความลับของเขาเลยนะครับ จะพูดให้ใครฟังว่าฉันเห็นผี ไม่พูดเด็ดขาด เขาจะเก็บเงียบ ไม่พูด เดี๋ยวคนอื่นหาว่าบ้า นี่คือความลับของคนลายมือกากบาท และยังมี sixth sense อีกมากมาย จะเป็นรูป รส กลิ่น เสียง คนลายมือกากบาทมีความลับคือสื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ สื่อถึงเรื่องราวลึกลับก็ได้ อย่างเช่นอะไรครับ เขาจะได้กลิ่นนะครับ กลิ่นธูป กลิ่นเทียน อาจจะเป็นกลิ่นผงว่านร้อยแปด อย่างเช่น มีว่านหลวงปู่ทวดพกติดตัวไว้ ใครได้กลิ่นก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมบุคคลคนนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตามตัวมา คอยปกปักคุ้มครองรักษา คอยหนุนนำดวงชะตา เรื่องราวลึกลับเกิดขึ้นกับเขาเยอะแยะมากมาย แต่ว่าไม่แสดงออกเลย เป็นคนจ้างช่างจินตนาการช่างฝัน ช่างเห็นเรื่องความรักเป็นเรื่องที่สำคัญมากเป็นที่สุด ชอบสนุกสนาน ชอบตื่นเต้นเร้าใจ ถ้าเป็นทางด้านเรื่องเพศ ก็เป็นเรื่องเพศที่พิสดารมากๆนะครับ พิสดารท่านก็พอเข้าใจความหมายนะครับ นะครับ หมอซันไม่ต้องอธิบายเยอะนะ พิสดารก็อย่างเช่นนะครับ ชอบอะไรแหวกแนวแปลกๆนะครับ outdoor อะไรอย่างนี้นะครับ จินตนาการไปเรื่อยนะครับ สิ่งลี้ลับยังมีอีกมาก อย่างเช่น รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า รู้เหตุการณ์ล่วงหน้านั้นเป็นอย่างไร ก็อย่างเช่น เขาเดินไปที่แห่งหนึ่งนะครับ เขาบอกเขาเคยมาแล้วนะที่เนี้ย ที่นี้คุ้นๆ หรือว่าเพิ่งจำได้ว่าเรื่องเนี้ย ฉันเพิ่งคุยไป ฉันเพิ่งพูดไปเรื่องเนี้ย แต่ไม่ฉันไม่เคย จริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่เคยพูดมาก่อน แต่ว่ารู้สึกว่าฉันเคยพูดไปแล้ว อาจจะเป็นในฝัน หรือว่าอดีตชาติ หรือว่า รู้เซนส์ล่วงหน้าก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าเรื่องที่จะต้องระวังนี่แหละครับ เตือนเลยสำหรับคนลายมือกากบาท จะต้องระแวดระวังเรื่องอะไร เขาเรียกว่าของเก่าติดตามตัวท่านมา หรือว่าเห็นก็ควรไม่พูด รู้ก็ควรไม่รู้ เห็นก็ควรทำเป็นไม่เห็น อย่าไปพูดมาก อย่ารู้มาก จะเกิดภัยแก่ตัวท่าน ทำเป็นเฉยๆ ทำเป็นคนซื่อๆ โง่ๆ ให้คนอื่นเขาคิดไปอย่างนั้นน่ะดีแล้วครับ ใครจะว่าอะไรท่าน ท่านปล่อยวางให้หมด อย่าไปสนใจ ทำในสิ่งที่คุณคิดว่าดีที่สุดแล้ว ใครจะว่าคุณยังไง คุณมีเงินใช้จะทำไมล่ะ คุณมีบ้านอยู่จะทำไมล่ะ คุณมีรถใหม่ป้ายแดงขับ มีความสุขของคุณอยู่ ใครว่ายังไง เขาก็เจ็บย้อนกลับมาสู่ตัวเขาเอง เรื่องความลับของคนลายมือกากบาทยังมีอีกเยอะ จะมีอีกหนึ่งตำราที่บอกว่าลักษณะทางเพศจะแปลกกว่าชาวบ้านเขา แต่ว่าอันนี้ก็ไม่มีหลักฐานยืนยันนะครับ แต่ว่าในตำราเขียนไว้อย่างนั้นนะครับ ในตำรานี้ก็ไม่ใช่ตำราที่ไหนไกล เป็นตำราที่อยู่ใน เขาเรียกว่าลดราคานะ ใช้คำนี้นะ ลดราคานะครับ ลดราคาแต่ว่าหมอซันมีความศรัทธานะครับ มีความเชื่อนะครับว่าหนังสือทุกเล่มไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน ที่จะตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมามั่วซั่วนะครับ ทุกคนมีกฎแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆที่บอกว่า เออ มันเป็นเรื่องเกิดขึ้นกับตัวเอง จึงสามารถมาเล่าได้นะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆจะแต่งเรื่องราวขึ้นมานะครับผมเรื่องราวพวกนี้มีเขาเรียกว่ามีครูบาอาจารย์นะครับ ก็มีสืบทอดกันมา มีประสบการณ์นั่นเองนะครับ หมอซันเชื่อทุกเรื่อง เรื่องศาสตร์ต่างๆ มีประสบการณ์นะครับ อาจจะเป็นคนที่มีลายมือกากบาทมาเล่าเองในเล่มนี้ เขาบอกว่าลักษณะอวัยวะเพศของเขาจะมีการคด และมีการแปลกแหวกแนว หรือมีไฝ หรือมีปานขึ้นในลักษณะนั้น จะมีเซนส์แรงเป็นพิเศษนะครับ จะจริงไม่จริงไม่รู้ ก็รับฟังกันแบบสนุก เป็นความรู้ธรรมทานแล้วกันนะครับผม จะจริงไม่จริงไม่รู้ข้อนี้นะครับ ก็มีหนึ่งในตำราที่กล่าวไว้นะครับ และคนลายมือกากบาทนะครับ เป็นคนที่เจ้าเสน่ห์ รักมาก เจ้าชู้ แต่ว่ายังไงก็รักเดียวใจเดียวรักจริงรักจังรักทีละคน นะครับแต่บางคนบอกว่าอาจจะไม่จริงแล้วนะครับเห็นเขาคบซ้อนแต่บอกได้เลยว่าดูทางด้านเรื่องจิตใจ เพราะลายมือกากบาทบ่งบอกถึงจิตใจความลับของเขาเป็นคนละเอียดอ่อนมาก พูดนิดหน่อยเป็นน้ำตาร่วงบอกได้เลยนะ เป็นคนรักธรรมชาติเป็นคนจิตใจดีงามเอาง่ายๆเป็นคนจิตใจดีงามเด็ดเดี่ยวห้าวหาญรักใครรักจริงนะครับ แต่หลงเสน่ห์ได้ง่ายเพราะฉะนั้นคนลายมือกากบาทหรือว่าใครที่มีแฟนลายมือกากบาท นะครับ ก็ควรที่จะ อย่าปล่อยให้แฟนไปเที่ยวคนเดียวนะครับพอแฟนสตาร์ทเครื่องมอเตอร์ไซค์ปุ๊บกระโดดขึ้นทันทีเลย นะครับหรือรถยนต์กระโดดขึ้นตามติด นะครับผมตามติดตลอดเวลานะครับเพราะคนลายมือกากบาทเป็นคนละเอียดอ่อนนี่คือความลับของเขาเลยท่านอย่าบอกว่าเขาเป็นคนดูแข็งเขาเรียกว่าแข็งนอกอ่อนใน ใจนี่อ่อนมากๆนะครับโอเคครับขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองท่านใหญ่อยากจะ สมัครสมาชิกของช่องนะครับผมเพียงยี่สิบบาทต่อเดือนนั้นเวลาหมอซันไลฟ์สดก็จะขึ้นทันทีว่านี่เป็นสมาชิกของช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆ มีปุ่มสมัครสมาชิกใต้คลิปนี้นะครับสวัสดีครับ